กาญจนบุรี หอบุญใหญ่ สส.กอล์ฟ เพื่อไทยกาญจน์ เป็นประธานทอดกฐินสามัคคี วัดพุทธกาญมุนี หรือวัดวังปลาหมู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ศาลาการเปรียญพุทธกาญมุนี หรือวัดวังปลาหมู ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายอัครนันท์ กัณณ์กิตตินันท์ หรือ สส.กอล์ฟ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรี เขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนณพระประธาน ถวายตาลบัตร เครื่องอัฐบริวาร และจตุปัจจัย ภายในงานทอดกฐินประจำปี โดยมีพระครูผาสุกวินัยการ เรืองฤทธิ์ เป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำองค์กร พ่อค้า ประชาชนในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมพิธี โดยบรรยากาศโดยรอบได้มีประชาชนได้ร่วมออกซุ้มอาหารคาวหวาน บริการผู้เข้าร่วมงาน ก่อนที่จะมีขบวนแห่พระไตรเข้าภายในศาลาการเปรียญ ด้วยความสนุกสนานชื่นมื่น จากนั้นได้ร่วมกันถวายผ้าไตร ถวายจตุปัจจัยรับศีลรับพร โดยมียอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กว่า หนึ่งล้านบาท ทั้งนี้เพื่อนำเงินรายได้ไปทำนุบำรุง ซ่อมแซมศาสนสถานต่างๆภายในวัดให้มีความมั่นคง แข็งแรง เหมาะสมที่จะใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ปฏิกิจของพระภิกษุสงฆ์ และคณะศิษยานุศิษย์ที่เข้าร่วมมาถือศีล ปฏิบัติธรรม และประกอบประเพณีกรรมทางศาสนาต่อไป สำหรับวัดพุทธกาญมุนี วัดวังปลาหมู ตำบลหนองหญ้า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ขอพรหลวงพ่อหยกขาวมหาลาภ และพญานาคเก้าเศียร ขึ้นบันไดสวรรค์พญานาค หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขั้น โดยมีพระครูผาสุกวินัยการ เรืองฤทธิ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธกาญมุนี วัดวังปลาหมู ท่านเป็นพระผู้สร้างองค์พญานาค และหลวงพ่อหยกขาว ไฮไลท์คือ การเดินลอดซุ้มพญานาคเก้าเศียร คือพ่อปู่อนันตนาคราช และแม่ย่าอุสาอนันตวดี ที่มีลำตัวยาวตลอดทางเดิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตร ระหว่างทางแวะขอพร หลวงพ่อหยกขาวมหาลาภ ขอพรได้หนึ่งเรื่อง ห้ามบน พอเดินสุดปลายหางองค์พญานาคจะพบกับทางเข้า ถ้ำพระนิมิตเรืองรอง ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย สำหรับประเพณีทอดกฐินนี้ เป็นประเพณีที่มีมาแล้วแต่ครั้งสมัยพุทธกาล และเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทุกยุคทุกสมัย มีความนับถือกันว่า เป็นยอดของมหากุศลผลบุญ จะเป็นปัจจัยนำให้ผู้ได้ทอดกฐินนั้น ได้ประสบซึ่งความสุขความเจริญ ในอธิโลก และปรโลก ตลอดกาลนาน โดยการทอดกฐิน คือการถวายผ้ากฐิน แก่พระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่วัดใดวัดหนึ่ง หรือสถานที่ใดที่หนึ่ง ครบสามเดือน เพื่อให้พระได้มีผ้าเปลี่ยนใหม่ การทอดกฐินจึงถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ ให้อานิสงส์แรง เพราะในปีหนึ่งแต่ละวัดจะรับกฐินได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น และจะต้องทำภายในเวลาที่กำหนดในการทอดกฐิน คือหนึ่งเดือนเท่านั้น โดยนับตั้งแต่วันออกพรรษา ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน